ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 2 เรื่อง ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา พ่อ พออพอไม้เอกพ่อ แม่ มอแอแมไม้เอกแม่ หา หออาหา ให้ หอไอไหไม้โทให้ ได้ ดอไอไดไม้โทได้ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล รัก รออะกอรัก ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับภูผากัน แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ภูผา คำต่อมาคือ พ่อ คำว่าพ่อหมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ คำว่าแม่หมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก หา คำว่าหา หมายถึง มุ่งพบ หรือพบ ให้ คำว่าให้ หมายถึง มอบ สละ อนุญาต ได้ คำว่าได้ หมายถึง รับมา หรือตกมาเป็นของตน ดีใจ คำว่าดีใจหมายถึง ยินดี ชอบใจ พอใจ ดูแล คำว่าดูแล หมายถึง เอาใจใส่ ปกปักรักษา ปกครอง รัก คำว่ารัก หมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับภูผาเพื่อนใหม่ของเรา น่ารักไหมเอ่ย คราวหน้าเราจะไปรู้จักกับพยัญชนะกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 37 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 2 แล้ว บทที่ 2 แล้ว เขาบอกว่าข้อที่ 1 โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา ภาพตรงกลางก็คือภูผานั่นเอง ภูผาเกี่ยวข้องกับคุณพ่อ เกี่ยวข้องกับแม่ แล้วก็ใบบัว แล้วก็ใบโบก ในเรื่องนี้มีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวนั่นเอง ค่ะ เรามาต่อที่ข้อที่2นะคะ เขาสั่งว่าให้เด็กโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา ข้อที่1เขาบอกว่าภูผารัก ข้อที่2ภูผาดูแล ข้อที่3พ่อแม่รัก ข้อที่4ใบโบกรัก ข้อที่5ใบบัวรัก แล้วเรามาดูภาพด้านหลังบ้างค่ะ ภาพแรกคือใบโบกกับใบบัว สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเกิดเป็นใบโบกจะมีอะไรคะ มีงา แต่ถ้าเกิดเป็นใบบัวจะไม่มีงา ภาพถัดไปค่ะ เขาบอกว่า ภาพพ่อกับแม่ แล้วก็ภาพใบอะไรคะ ใบบัว แล้วก็ภาพใบโบก สุดท้ายภาพภูผาค่ะ ข้อแรกเลยภูผารักพ่อกับแม่ แล้วภูผาก็รักใบโบกใบบัว ภูผาดูแลใบโบก แล้วก็ภูผาก็ช่วยดูแลใบบัวด้วย ข้อที่3พ่อแม่รักภูผา พ่อแม่รักใบโบกใบบัว ข้อที่4ใบโบกรักภูผา ใบโบกรักพ่อแม่ และข้อสุดท้ายค่ะ ใบบัวรักภูผา ใบบัวรักพ่อแม่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆดูไม่ทัน สามารถกดหยุดแล้วก็ค่อยๆโยงเส้นได้เลยนะคะค่ะ หน้าที่38นะคะ เป็นข้อที่3แล้ว เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านสะกดคำและเขียนคำ เขาให้กรอบด้านหน้ามา แล้วก็ให้รูปภาพมาช่วยด้วย เราดูคำแรกเลยค่ะ คำแรกบอกว่า พออู ภู ผออา ผา ภูผา และเด็กๆก็เอามาเขียนรวมกันในบรรทัดด้านหลังค่ะนะคะ ถัดไป พอ อ พอไม้เอก พ่อ คำถัดไปค่ะ มอ แอ แม่ไม้เอก แม่ หอ อา หา หอ ไอ ไหไม้โท ให้ ดอ ไอ ไดไม้โท ได้ ค่ะ เรามาต่อที่หน้า 39 นะคะ ข้อที่ 4 เขาสั่งว่าให้เด็กๆดูภาพและเขียนคำ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูภาพด้านหน้าก่อน ภาพแรกเด็กผู้ชายคนนี้ก็คือ ภูผานั่นเอง พออูภู ผออา ผา ภูผา ถัดไปคือภาพของพ่อ เด็กๆลองสะกดและเขียนเองนะคะ พออพอไม้เอกพ่อ ภาพถัดไปคือแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ แล้วก็เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ หานั่นเอง หออาหา แล้วก็ ผู้ใหญ่เขากำลังให้ค่ะ หอไอไหไม้โทให้ แล้วก็ดอไอไดไม้โทได้ เด็กๆฝึกเขียนเองนะคะ สังเกตจากหนังสือพาทีก็ได้ หรือจะดูจากแบบฝึกหัดหน้าก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ หน้าถัดไปที่หน้าที่ 40 นะคะ เป็นข้อที่ 5 ค่ะ เขาสั่งให้เด็กๆเขียนคำตามภาพ แต่ละข้อจะมีภาพอยู่นะคะ ข้อที่ 1 บอกว่า ภูผามีพ่อ สะกดเลยค่ะ พออพอไม้เอกพ่อ เขียนให้เต็มบรรทัดด้วยนะคะ หัวให้กลมเส้นให้ตรงนะ ข้อที่ 2 บอกว่า ภูผามีแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ เด็กๆเขียนเองเลย ข้อที่ 3 พ่อให้ภูผาดูแล ใบโบก บอยใบบอโอกอโบก ใบโบก ใบบัว บอยใบบอโอบัว ใบบัว ข้อที่ 4 ค่ะ ภูผาดีใจได้ดูแล ใบโบก บอยใบบอโอกอโบก ใบโบก ใบบัว บอยใบบอโอบัว ใบบัว ข้อที่ 5 พอพอแม่เอกพ่อแม่มอแอแม่แม่เอกแม่ พ่อแม่รัก ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา รัก ใบโบก บอยใบบอโอกอโบก ใบโบก บอใบบัว บอยใบบออัวบัว ใบบัว แอบเปิดดูหนังสือตามได้นะคะ ค่อยๆสะกดไปด้วยทีละตัว เด็กๆจะได้อ่านและเขียนคล่องมากยิ่งขึ้นค่ะ